องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อมสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การประชุมประจำเดือนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตอำเภอกันทรลักษณ์ครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม ได้หยิบยกนำเสนอผลงานโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคถนนสายทางที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน ขอเชิญรับชมครับ หนึ่ง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทางบ้านกุดปลาขาวหมู่ที่ สิบสอง ถึง สาม แยกดงตาหอย งบประมาณเงินอุดหนุนตามมติคณะรัฐมนตรี สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณที่ได้รับการอุดหนุน ห้าล้านสองแสนสองพันหกร้อย บาท ระยะทางยาว สองพันหนึ่งร้อยหก เมตร กว้าง สี่ เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ไหลทางข้างละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร สอง โครงการซ่อมสร้างผิวทางลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต Pavement in Place Resurfacing สายทางบ้านคล้อเกตุสิริ บ้านขยูง ระยะทางยาว หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ผิวจราจรกว้าง หก เมตร หนา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร ไหลทางข้างละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร งบประมาณที่ได้รับการอุดหนุน เจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ สาม โครงการปรับปรุงผิวทางถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นแอสฟัลติกคอนกรีต เอ ซี สายทางบ้านขนาเก่าหมู่ที่ สาม ถึงบ้านขยุงหมู่ที่ สี่ งบประมาณอุดหนุนเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณที่ได้รับการอุดหนุน แปดแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ระยะทางยาว สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ผิวจราจรกว้าง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร หนา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร สี่ โครงการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทางบ้านขนาเก่าหมู่ที่ สาม ถึงบ้านขยุงหมู่ที่ สี่ ระยะทางยาว แปดร้อยเก้าสิบสอง เมตร ผิวจราจรกว้าง หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ไหลทางข้างละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร งบประมาณที่ได้รับการอุดหนุน สามล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ